No, you cannot eat the Radianite. Okay, maybe just a little.
Maybe. Hey Reyna, what?
เลที่หน้ามึงอ่ะเอาแล้วเล่น
A huevo.
อุ้ยปืนสวยไหม
Nice. A huevo, nice.
ไอ้เหี้ยมึงว่าวิงแมนถ้าคูบีมันจะแตกเหรอ
อยากลองแล้วนะ แตกคามือเยลลี่อ่ะ
เฮ้ยมันสโมกอะข้างในปะเนี่ย
Dropping smokes.
Up top.
ชิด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 
Turret down. Our spike carrier down.
Oh.
Spike down B.
มันไปอยู่นั่นแม็กไอ้มึงไปอยู่นั่น
<laughs> เหี้ยเดินเล่น ให้เราดูรีเฟก เลย
Last player standing.
ไอ้กี้
เฮ้ยเลน่าไปไหนเฮ้ย
โอ้
หนึ่งคิวเว้ย
Get
อยู่เว้ยเอาหน่อยเว้ย
I'll protect Wingman with my life. No one will harm our little hero.
เออรีบ
เหมือนทีมเขาจะ save ขอร้องเลย
<laughs> อยู่พูดเลยนะ
Up you go.
Drop in a smoke. Placing sentry.
แม่งหล่นทางนู้นอีกเว้ย
ไหนมาข้างบน
เอ้ย
โอ้ชิต
เฮ้ย
Reloading.
ไอ้เหี้ย เล็ก55
Last player standing. Spike down A.
เฮ้ยไอ้เหี้ย104ไซเฟอร์ไอ้สัตว์เขามึงไงจิต
This place is nice, but not nice enough to die in.
จริง ปิดแม่งไงเหี้ย
Out of here.
เมื่อเคโอมันทำอย่างนั้นแล้วมันได้ยิมันไม่ได้คิวอะ มึงรู้ไหมตอนราวแรกอะกิจที่มันนี่มันได้คิวกูมันวิ่งยิงกันแหละ มันใช้โค้ดอะไม่วิ่งยิงอย่างนั้นกูแล้วกูตายโคตร เหี้ย
Placing alarm bot.
We win, we survive.
เอามึงอะไอ้ดำ ดำเอ้ย
ให้ได้ยินกันทั้งซิกกันเลยว่ามึงเป็นคนเหยียดผิว
ตายไปตายไป
ที่เดิมมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม ที่เดิมที่เดิม โอ้โห บูลด็อกเจอปืนเหี้ยเจอปืนกลไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอก
เอาตายเจ็ดโอ้
Dropping smokes.
เอาไงดีล่ะกู เข้ากลางก็จะง่ายกว่า
Refreshing.
Up and away. Somebody's there. Mosh pit.
กิจต้องขึ้นมามันไม่มีเวลา
Last player standing.
โอ้โหมุม
Spike down B.
มุมมันอยู่อย่างเหี้ยเลยกีดตรงนี้
30 seconds left.
My city needs me. I can't be away for long. Let's end this quickly.
กูไม่ไหวแล้วกูเล่นเมาส์ซุปเปอร์เร็วแล้ว ใกล้เหยื่อติง
เอ้ย เออ หลบไปดิหัวเขียวไอ้สัตว์เกะกะเว้ย
Dropping smokes.
สมองดิเกตสมอง
Enemy spotted A. Careful.
สโมกไปแล้ว
เอ เฮ้ย
Reloading.
โอ้โห
หลังหลังหลัง
กูนึกว่ามันขึ้นมาด้วย
Blocking sight.
Dizzy's up.
Blocking sight.
Shot her.
อ๋อ
Spike down A. Last player standing.
ฮ่า
หลังมุกิตโดดมาแล้ว
My ult is ready. Outside of this gig,
นั่นแหละคือแล้วอะไรกูตายฮะ
immortality doesn't have as many day-to-day benefits as you think.
เพราะมึง มึงด้วย
มึงเหมือนกัน พักกันหมดทั้งสามคนนี่ไหนบอกมันเก่งๆวะ
แหมกูตายไว้เหี้ยเกมแม่ง
โอ้ย
ทำไมได้กินอาหาร
ทำไมได้กินอาหารเจ้าหมูพังไงควาย
You want to play? Let's play.
คุณกินแล้วเว้ยมาดิดิ
Alarm bot out. Dropping smokes.
ออกไม่ทันเลยเฮีย เออเกตมันกดแดชแล้วก็วิ่งออกไปแล้ว
Dizzy's up top. Someone's there.
เฮ้ย ยิงอะไรของมันวะ
Enemy
เอามันเอามันนะเอามัน
Who?
เออ
Reloading.
กูอยู่กับเกโคนะ
กูเลย
อ้าวกูอยู่กับมึงนะ
เออ ดีนะดีนะหาดิหาดิ
เดี๋ยวมันจะตายไปฮะ
Woo! Here! Cat!
กูยิงไม่โดนเลยอะ
เซล
Last player standing.
Back like I never left!
ลงมาลงมาลง
One enemy remaining. Last player standing.
Ui. โอ้โหกูยิงอย่างมั่วเลยเฮีย
อย่างมั่วและรั่วทรง โน้ยเขาเกิดพาราด็อกซ์
โอ้ยกิดมึงแม่งกระจอกอ่ะ
ก็เรื่องจริงอะมันก็กระจอกจริงอะแหละ
Clutch.
เลือด
จะแพ้เหรอ
วิดีโออะไร เนี่ย
I hate to say it, but
มึงเดินส
probably best to play as a team.
05เฮีย
What's the plan?
มึงทำแล้ว ไอ้เกมมึงซื้อปืนให้กูดิ เอ้ยมึงกูอยากได้ skin ปืนเนี่ยกูหงุดหงิดละ
Could I have a drop? Thank you.
skin ปืนไม่ได้ทำให้ชนะเลย เจ็ตมันไม่สามารถเคลียร์ site ได้ เราก็ ไม่สิ เดี๋ยวว่าจะเคลียร์แล้วมันยังตัดไม่ได้สักตัว
Here, placing alarm bot. Ugh.
เนี่ยตายแล้วเฮีย
ได้สับ โกเชตแล้วจ้า
พลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย
เฮ้ยแบบมืด
ดูหลังด้วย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  ข้างบนข้างบนบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วจะไปไหมเห็นแล้วจะไปไหม ยังไง
Still in sight.
เออเออ
Reloading.
แล้วก็ถอยก็ถอยก็ถอยใจเย็นใจเย็นหน่อย โอ้โห หัวกู
Reloading.
ก็ถอยอะไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เลย
Last player standing. 30 seconds left.
Let's go.
เฮ้ยกูเห็นมุมวางสไปร์ได้เมื่อกี้
Go get him, buddy.
กูยิงไม่ขึ้นเลยเหี้ยรอบเนี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
Remember, your weapon is only a tool.
ไม่แพ้อะเนี่ย
Just shoot.
เรายอมเชื่อแล้ววะ
กูไม่อยากเล่นแล้วอะ
อันไปเถอะ
ไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เหมือนนะคิวจอยมันออกกันอะ รู้ว่าคิวจอยมันออกอะ
Dropping smokes. Our spike carrier's down.
Spike down A.
I got the spike.
ไอ้เหี้ยจิตตูด
Careful. Careful.
ไม่ตาย
Last player standing.
บอกละ อะไร
มึง
No peeking.
30 seconds left.
Dropping a smoke.
Flawless.
They don't have a single life worth saving.
มันแพ้ แล้ว
ยังไม่จบหรอกนะ
จบละ มันจบแล้วทั้งโลกนี้ แล้วก็ชีวิตนี้
ทำไมเหลืออีก3คนวะ
Nice.
Dropping smoke.
เหลือ3ก็เลย
Reloading. Up and away.
Still in sight.
Dizzy has targets.
ได้ skin แล้วแค่นี้ก็ช้าละกูได้
Reloading.
skin
Drop in a smoke.
เข้าไม่เดียว
mid เหมือนมีตัวดันมานะระวัง
Not ready yet.
โอ้ย
Hi.
เจ็บซีด
Bye.
Enemy mid.
Here, catch. Skedaddle.
30 seconds left. Last player
Our spike
โอ้
standing.
carrier's down.
Spike down mid.
โดน0-13ได้ยาว <laughs> 0-13
My ult is ready. All right,
นี่เราจะทำอะไรไม่ได้คิดอ่ะ
stop. Don't fail me now.
โอ้ยเหี้ยตังค์
ดำ ดำ
Could I have a drop? Thanks.
เพราะมึงไงกิจ
No prisoners.
มันดำดำมันดำดำ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
อ่ะเอาไงอ่ะ
โอ้ยเวง
ดูเอลกูยืนรออะ
เฮ้ยเจอหนึ่งเจอ หนึ่ง
Enemy spotted B.
มาด้วย
No peeking.
พลิกนะพลิกนะพลิกนะกูจะโยน
No peeking.
พลิกสิพลิกสักคนดิเฮ้ย
Reloading.
Dizzy's up.
Enemy spotted B.
Fire in the hole!
Reloading.
ไปเลย
Run, little man. Reloading.
เฮ้ย ตายตัว
สวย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 
เฮ้ยเฮ้ยดู
30 seconds left.
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยมีอีกตัวนึงอยู่นี่
It's all you, Mosh.
โอ้โอ้
เข้าไปเลย
กด C กด C แล้วก็โยนไปข้างหน้า
ฮะ
กด C เออโยนไป
เดี๋ยวหนึ่งไหนวะ
มีอีกเม็ดไหมมีอีกเม็ดไหม
left.
ไม่มีเวลา
ตั้งหัวสมัยแล้วเฮ้ย
โอ้เออข้างล่างแล้ว
Last player standing. Spike down B.
จิต reflex ที่อะไรมึงวะ
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
เลือกเอาระหว่าง refresh กับ restart เกมไอ้สัตว์ re เกมเลย
เฮ้ยเราต้องตีไข่แตกไปก่อน
อย่าเลยจะไม่หวังแล้ว
มึงเห็นไข่ไหมเนี่ยมึงเห็นไข่ไหมมึงต้องตีมันแตกเลย
หัวอาจจะแตกนะหมายถึงจิตใจมึงอาจจะแตกก่อนอะ
ว่าหัวมึงแตกไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยใครปล่อยให้พี่ชายทำอาหารกินมึงพริกดิมึงเล่นออฟอ่ะเออ
เล่นไป
Reloading.
แม่งปล่อยพี่ชายทำอาหารด้วยเอาดิแม็กเอามัน
โอ้โอ้โอ้เหลือสามไป
กิด
ไปเล่นนิดเดียว
เออกูเมนเตะกูเมนเตะ
โอ้โห31เพื่อน
Drop in a smoke.
Up you go. Get him, wingman. It's all you, little homie. Thrash got him.
โดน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 เออเอ้าไอ้กิด
Spike down B.
มึงดูกลางไงของมึงเนี่ย
30 seconds left. Last player standing.
โอ้
Like I never left.
เจ็ดเจ็ด
Last player standing.
เจ็ด revive me เจ็ด revive me เจ็ดเฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็ด revive me
I got the spike.
One enemy remaining.
เจ็ด revive me เจ็ด revive me
10 seconds left.
ใครปล่อยให้พี่ชายทำอาหาร
ไอ้เหี้ยเหลือนิดเดียวไอ้สุด
Race it to the spike site.
ไอ้กิดมึงดูกลางไอ้กูตายอะ
นั่นแหละกูไม่รู้
อ่ะแล้วกูตายเลยไอ้เหี้ยกูกำลังบุกไอ้เหี้ยเจ็ดอะไรของมึงอะ
Could I have a drop? Thank you.
โบเลตเทมคุก
What's this? Here.
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายตัวไหน
เอาเลยแม็กปืนมันแรงแล้วเว้ย3 นัดตายเลย
โอ้โอ้แม่งแรงกว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
Down you go.
เข้าสองทางเลยเนี่ยอะไรวะ
Up and away. Dizzy has targets. I know exactly where you are.
ต้องลุยแล้วกิจปะ ไหนก็มาหายแล้วเฮียเอานะ
ไหนๆก็0-10แล้วเหี้ยรอเหี้ยเลย อะ
Go get him, buddy.
Dropping smokes.
ตามมาเลยเฮียไม่ต้องเก็บเสียงไอ้สัตว์
Last player standing. Spike down B.
ระเบิดเลยเฮีย
ตามเลยไม่ต้องเก็บเสียงแล้ว
มันมาเก็บ ก็ออกมาแล้วเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ย0-11แล้วอะ
Last round before the switch.
มึงไงเหี้ยอะไร
Spend it all before it's gone.
จะร้องไห้
ใช่ไหมป่าเนี่ย
เงินแม่งก็ ปัวทีมนู้นนะแม่งทำเฮียอะไรไม่ได้แล้วแหละ
เงินพวกแม่ง4,000 5,000 6,000 7,000เหี้ยเงินกู100ไง
You want to play? Let's play.
มัน
เหี้ยท้อจัด
ใครพิมพ์เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขียนว่าขอชนะตาหนึ่งพอ ขอชนะตาหนึ่งพอ
ไอ้กีด
โอ้โห
Spike down A.
ไอ้กีดมึงดูยังไงของมึงเนี่ย
มันไหลเข้ามา
I got the spike.
อ๋อแชมเบอร์ตีนะ ร้องนะ
Drop in a smoke. Sorted.
ไป มึงต้องดุดันเดี๋ยวไอ้กิจดุดันโชว์หน่อย
ใจเย็น
One enemy remaining.
เออเดี๋ยวไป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 
ไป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 กินอะไรเลย
ต้องดุดันโชว์มันดิเอออย่างนี้แหละ
Thank you เลย Thank you เลย
Switching sides.
โอ้ย
Okay, okay.
เฮ้ยได้เกาะด้วยเฮีย มึงเห็นสกอร์สอง ยับหายไอ้เหี้ย
32เฮียกู32
บุกมันคืนเลยไหม
เอาดิเอาเฮีย
ไหนๆก็ขายแล้วแม็กไปกูเล่นแบบเราอยู่นะไปมึงนำเลยมึงนำเลยกูตามมึงเลย
ได้มา
ไหนก็มาหายแล้วไอ้เหี้ย
ให้มันเก็บจบไปสัตว์ไหนๆมึงก็ได้เกมทั้งไรเฮียกูจะได้เปลี่ยนแล้วสิ
มันเป็นแผนอังกฤษถ้าเราเล่นแบบแปลกตามันจะรับมือไม่ทันเลย
เออ
ไปแม็กวิ่ง
ไป
ว้า
No peeking.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยไม่ตาย เกียรมันขึ้นมาแล้วเกียร เอามันไม่ตาย
Match point.
You know what we should do?
น้ำเจียวน้ำเพี้ย ละวะ
I'll tell you. We should win.
ยัง
แม็กเอาอีกรอบอีกรอบรอบนี้กลัวปืนกลมา
นะ
มากิจมึงมานี่มานี่กิจมานี่ไม่ต้อง แม่งบุกมันคืนนี่สัตว์
วิ่งมาไอ้ควายสัตว์มากับกูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูปาไอ้ก้อนอันนั้นเดี๋ยว
บุกมันคืนนี้ไอ้เหี้ยมันรู้สักหน่อย
One of these.
Dizzy's up top.
No peeking.
โอ้ย เหรอเราบุกมันคืนนี้เดี๋ยว
บกคืนดิวะ
เออแม็ก
นั่นแหละเฮ้ยนั่นเลยมีอะไรบ้างเกมอะ
เกมมันก็ไม่ได้ยากหรอกกูบุกคืนอ่ะ
Here.
บุก
บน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 
Here.
ได้แล้ว ได้แล้ว
ต้องแถบ
Spike down A.
Dizzy's up.
เจ็ดแม่งเจ็ดแม่งคอมโบเลย
มันไปเอแล้วมันไปเอแล้ว
Last player standing.
กูว่าทีมแม่ง
go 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 go.
Spike planted.
มาโกโก้นะ โอ้ยเหี้ย
Attackers win.